สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับจากช่องตระกูลแมงฟิล์มนะครับตอนนี้แมงบี้ก็ซักผ้าตากนะครับทุกคนนะครับ จะมอมไปไหนมอมครับมอม ก็ซัก จริงๆรองเท้าซักซักไว้นานแล้วนะก็เอามาพึ่งแดดนะครับทุกคน อันนี้ก็ซักรองเท้าผ้าใบ อีกคู่หนึ่ง นะครับ นะครับซักอยู่นะครับถุงเท้านะครับผม โอเค ก็นะครับ ตอนนี้แมงกะบี้ก็กำลังจะกิน ข้าวมื้อเที่ยงนะครับ เมื่อกี้เพิ่งจะต้มไข่ นะครับทุกคนต้มไข่เสร็จแล้ว แล้วก็จะมี อ่า อันนี้คือยอดมันอันนี้กระถินยอดกระถินนะครับ น้ำพริกอะไรอยู่ที่บ้านแม่นะทุกคนนะโอเคเดี๋ยวแมงกะบี้ปอกไข่ก่อนนะครับ อันนี้ผมต้มแบบ น่าจะเป็นยางมะตูมนะเดี๋ยว เอ๊ะสงสัยมันมันจะแกะได้หรือไม่ได้ไม่รู้นะ แต่ลูกเนี้ย กึ่งกึ่งยางมะตูมกึ่งกึ่งไข่ลวกนะครับ ผมอาจจะต้ม อ่าน้อยไปหน่อย โอเคแต่แต่ว่าลูกนี้แกะได้นี่นะครับ ลูกนี้น่าจะเป็นยางมะตูมนะไอ้ลูกนี้คือยังเป็นกึ่งกึ่งไข่ลวกนะครับ โอเค ปอกไข่มันต้อง นี่ครับ แสดงว่าตัวนี้คือยังยังเป็นกึ่งกึ่งยางมะตูมกับไข่ลวกนะครับอ่ะเอาไปอย่างนี้นะทุกคน อ่ะแล้วก็ ไปกินที่บ้านแม่นะครับทุกคน เดี๋ยวช่วง บ่ายๆเย็นๆนะครับแมงกะบี้ก็จะถางป่านะครับ นะครับถางป่าดาหญ้าตรงนี้นะครับให้มันโล่งนะครับตอนนี้มีแดดแล้ว เมื่อเช้าฝนตกนะครับ ตอนนี้มันมีแดดเราก็ต้องรีบนะทุกคนนี่ดูมะละกอนี่ โคตรงามอ่ะนะครับงามมาก มะละกอ ยอดละของความงาม อันนี้กระเจี๊ยบหรือว่ามะเขือลื่นนะครับนี่นี่ นะครับผม ครับเดี๋ยวผมจะนั่งกินข้าวตรงนี้นะทุกคนนะ ครับเราก็จะตักข้าวนะทุกคนนะครับ โอเคมีทัพพีอยู่ แม่ผมกินแล้วนะครับแล้วก็ปั่นจักรยานออกออกไปไหนไม่รู้ นะครับ โอเค อันนี้ผมก็จะมีสมุนไพรนะครับ มันก็คือ อันนี้เป็นหอมที่ผมซอยเมื่อกี้นะครับ เนี่ยหอมสดนะครับหนึ่งหัว อันนี้กระเทียมอีกห้ากีบ นี่ครับกระเทียม นี่ครับทุกคน โอเค ส่วนไข่นะครับ เราก็จะเอาช้อนนะครับ ตักเอาเนาะเพราะว่า มันมันเป็นไข่แบบ กึ่งไข่ลวกกึ่งไข่ยางมะตูมนะครับ เนี่ยทุกคน พอดีผมต้มน้อยไปหน่อยนะครับ ต้องนานกว่านี้นี่ครับ จะเป็นกึ่งไข่ลวกกึ่งยางมะตูมนะครับ อันนี้ก็ไม่ใช่ปัญหาครับเหมือนเรากินไข่ลวกนั่นแหละแต่ก็เกือบได้ยางมะตูมนะครับ แล้วก็ค่อยๆเอาช้อนตักออกมาอย่างนี้ กินไข่ก็จะได้โปรตีนนะทุกคนนะ นี่นะครับกึ่งยางมะตูม ย้อยเลยนะครับเย้ แล้วก็จะตักออกให้ ไข่ขาวมันติดอยู่นะทุกคนนะ นะครับไข่ขาวติดอยู่ เดี๋ยวก็กินทีละลูกก่อนนะทุกคนนะนะครับ มาครับทุกคนครับ ก็อันนี้คือน้ำพริกนะครับของแม่นะครับ เออผัก นี่ครับทุกคนผัก นี่กระถินนี่กระถินนะครับม้วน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  เดี๋ยวผมต้องฟันกระถินออกให้มันแตกยอดใหม่เพราะว่ามันแก่แล้วครับ ยอดเริ่มไม่ค่อยแตกแล้ว แต่พุทรานะรู้สึกเริ่มจะมีลูกแล้วนะ มาทุกคน อือหือ อืม อันนี้เป็นอาหารลดน้ำหนักนะทุกคนนะ อันนี้ยอดมัน อืมมันสำปะหลังอ่ะ อืม ยอดมันก็สมชื่อมันจัง กินได้นะทุกคนแต่ต้องต้มก่อน อย่ากินดิบนะ อืม อืม กระถิน กินผักบ้างกินอะไรบ้าง เนี่ยเราเราได้ไฟเบอร์ล้วนๆเลยนะ เพราะผักมีกากใยเยอะนะครับ อืม อ่ะเดี๋ยวผมตั้งกล้องไว้นะครับเดี๋ยว เอฟ ซี ไม่เห็น เห็นแค่ตอนผมตักนะครับ น้ำก่อน นะครับพยายามกินง่ายๆนะทุกคนนะ ไม่ได้กินอดอยากนะแต่ว่าเราลด น้ำหนักควบคุมอาหารนะครับทุกคนต้องกินอาหารแบบนี้นะ ต้องกินอาหารที่ปราศจากน้ำมันนะครับ หรือถ้ามีก็น้อยมากๆ กับข้าวอะไรที่หวานๆควรเลี่ยงนะครับเช่นไข่พะโล้ หมูพะโล้ แกงเขียวหวาน พวกนี้หวานนะครับ ควรกินพวกต้มนะครับต้มยำอะไรเงี้ยกินได้ แต่ว่าไม่ใช่แบบมันเยอะนะครับต้องเป็นส่วนเนื้อ จะเป็นส่วนใหญ่ ให้กินอาหารประเภทนึ่งนะครับ อืม มีแม็กกี้นะครับ แม็กกี้เหยาะไข่นิดนึงโอ้ เขาถามว่ามันอร่อยไหมมันก็ไม่ค่อยอร่อยหรอกทุกคนแต่เรากินเอาเพื่อประโยชน์นะครับ อาหารที่อร่อยส่วนมากไม่มีประโยชน์ อาหารที่ไม่ค่อยอร่อยส่วนมากมีประโยชน์มันจะกลับกัน มันผิดแค่ปลายลิ้นนิดเดียวนะครับ อืม เดี๋ยวข้าวหลังจะต้มให้นานกว่านี้หน่อยนึงสักอีกสักสองนาทีอ่ะน่าจะพอดีนะครับ อันนี้ผมต้มเร็วไปหน่อย ก็เลยได้กึ่งกึ่งไข่ลวก กึ่งยางมะตูม เกือบจะเป็นยางมะตูมแล้วอีกนิดเดียวประมาณสักสองนาทีก็โอเคแล้ว ถ้าไข่ลวกอ่ะไข่ขาวมันมันจะไม่เป็นก้อนอย่างนี้นะมันจะหลุดทั้งยวงเลยครับอันนี้คือไข่ลวก นะครับอันนี้เป็นกึ่งลวกกึ่งยางมะตูม เดี๋ยวมากินนิดนึง อืม ใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับอันนี้คืออาหารเพื่อสุขภาพนะครับ ถ้ายังเป็นวัยรุ่นอยู่ ก็กิน ปกติได้นะ คนเราพอพอมีอายุขึ้นนะครับ การเผาผลาญในร่างกายก็จะเริ่มน้อยลงนะครับ สังเกตไหมตอนเป็นวัยรุ่นอ่ะกินอะไรกินหวานกินมันเยอะทำไมไม่อ้วน ระบบเผาผลาญดีนะครับ แต่ช่วงที่อายุสามสิบขึ้นไปแล้วเนี่ยเริ่มแล้วนะครับ บางคนก็ พออ้วนปุ๊บปล่อยตัวเลย คือ ไม่มีไม่มีทางได้เห็นหุ่นผอมๆอีกเลย อ้วนตลอดเลยมีแต่อ้วนขึ้นอ้วนขึ้นนะครับ อ้วนอะโรคมันเยอะนะครับ อ่ะเหลือข้าวหน่อยนึงก็พอดีกับไข่นะครับ อันนี้แม่เขาหุงเตาถ่านนะฮะ ข้าวมันจะไม่ได้แข็งมันจะนุ่ม ยอดมันสำปะหลัง เราก็หาผักอะไรที่มันอยู่ใกล้ๆบ้านเราหน่อยนะครับทุกคน กระถินหาง่ายสุด เพราะกระถินนะมันอยู่ในป่านะครับแต่คราวนี้กระถินเนี่ย ถ้าเราไม่ฟันกิ่งมันให้มันแตกยอดหรือใบใหม่เนี่ย ยากนะครับที่จะหายอดอ่อนมันอะมันขึ้นจะขึ้นสูงมากเลยนะ เราต้องตัดต้นให้มันแตกครับ เพื่อจะต้องการเก็บยอดอ่อนนะฮะ อืม ใบมันก็เป็นผักใบเขียวเนาะ ประเภทผักใบเขียวกระถินก็ผักใบเขียว โอเค เราก็กินให้มัน <coughs> จบเป็นมื้อนะทุกคนนะเราจะไม่กินแบบจุกจิกนะครับ เช้ากลางวันเย็นผมกินสามมื้อแต่ ตอนเย็นไม่ได้กินข้าวนะครับ จริงๆมันมีไอ้นี่ ผักกาดดอง นะครับถามว่าชอบกินไหมชอบกินครับแต่ ของดองอ่ะมันมีสาร มีสารอะไรอยู่เยอะอยู่นะผมก็เลยไม่กินผลไม้ดองผมยังไม่กินเลย คือตอนนี้อะไรที่เป็นดองดอง ผมของงดก่อนนะครับผมขอไม่กิน นะครับ อืมจะมอมนะเรามากินข้าวก็ตามมานะครับ อืม พี่หมาบ้านพี่สาวก็มาอยู่บ้านแม่สองตัวนะครับ <coughs> ตรงนี้ต้นมะละกอนะครับมัน จะโค่นนะครับมันต้นโค่นไปต้นหนึ่งแล้ว แต่ว่าแต่ละต้นน่ะลูกดก นี่นะทุกคนนะ มันดกจริงนะครับ ดกจนแบบว่าต้นมันจะไม่ไหวแล้วเนี่ยแม่เอาไม้ค้ำไว้ไม่รู้จะอยู่หรือเปล่านะฮะ แต่ว่าต้นที่แล้วค้ำก็อย่างเงี้ย สรุปก็คือไม่อยู่โค่น เพราะว่า ผล นะครับก็คือลูกของมันอ่ะเยอะมาก จนทำให้รับน้ำหนักไม่พอ นี่ครับ มันก็คือมะละกอต้นนี้ เนี่ย เนี่ยครับ เสียดายมากเลยนะ แต่ลูกเล็กๆมันก็ยังมีนะ คือมันยังไม่ตายนะ นะครับ เนี่ย มัน มันก็ยังไม่ตายหรอก นะครับ มันก็ยังมีลูกออกมาให้ ให้เห็นอยู่นะครับ อืม อันนี้เป็น เป็นผลที่มันร่วงลงมานะนะ เนี่ย เนี่ยครับ อันนี้มัน ผมก็ไม่รู้มันยังไงนะ เพราะว่ามัน มันร่วงนานแล้ว แต่มันก็เริ่มสุก มันก็เหมือนกล้วยแหละ มันก็บ่ม มันก็สุก แต่ว่ามันยังอ่อนอยู่เนาะ นะครับ มะละกอต้องกินแบบสุกๆ แก่ๆเลยนะครับ กล้วยก็ได้น้ำฝนดีก็นะครับ ก็เริ่มรอดนะ ครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ